ถ้าเรียนภาษาอังกฤษมาหลายที่แล้ว ยังยากอยู่สำหรับคุณ ลองฟังวิดีโอรีวิวอีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับ พูดอังกฤษได้ง่ายจัง ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ได้เรียนอีบุ๊กนี้ ยืนยันว่าเป็นคู่มือภาษาอังกฤษที่สอดคล้องกับพัฒนาการของสมอง ใช้ได้ผลจริง เข้าใจง่าย และเหมาะกับคนทุกกลุ่มอาชีพ อย่ารอช้า วันนี้มีดีลพิเศษ คอร์สออนไลน์ฟรี หนึ่ง ปี และเวิร์กช็อปฟรี สาม ชั่วโมง ดูหนังสือ เจ็ด เคล็ดลับ พูดอังกฤษได้ง่ายจัง โดย Dr. Sumanee Pinweha มีจำนวนหน้าทั้งหมดนะคะ หกสิบหก หน้าค่ะ เนื้อหาในหนังสือประกอบด้วยบทนำและก็ เจ็ด เคล็ดลับ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีโบนัสค่ะ มีรูปภาพประกอบ แล้วก็มีกิจกรรมตลอดทั้งเล่มเลยนะคะ นอกจากนี้ความพิเศษก็คือจะมีลิงก์ที่สามารถที่คุณเนี่ยสามารถไปศึกษาต่อเพิ่มเติมข้างนอกได้อีกด้วยนะคะ
Good morning. How are you? It's been great, hasn't it? It's been, I've been blown away by the whole thing.
ในบท นี้คุณจะได้ฝึก ฟังแล้วก็ได้รู้วิธีค่ะว่าเวลาที่เราที่จะทำความเข้าใจกับตัวเนื้อหาใน
In fact, I'm leaving. Uh, um,
YouTube หรือวิดีโอต่างๆเนี่ย เราจะสามารถ
there have been three themes, haven't there, running through the conference,
ทำได้อย่างไร บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะใน หนังสือก็แนะนำค่ะว่าคุณสามารถที่
um, which are rele- relevant to what I want to talk about.
จะ
One is the extraordinary
ปรับสปีดของการฟังได้นะคะให้เร็วขึ้น
evidence of human creativity
หรือว่า ช้าลงก็ได้นะคะ
in all of the presentations that we've had and in all the people here.
ดัง ตัวอย่างที่เราทำให้เห็นนี้นะคะ
Uh, just the, you know, the variety of it and the range of it. Uh, the second is that it's put us in a place where we have no idea what's going to happen uh, in terms of the future. No idea how this may play out. Uh, I have an interest in education. Uh, actually, what I find is everybody has an interest in education. Don't you?
แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ย
If you work in education, you're not asked.
สามารถ ที่จะเลือกซับไตเติลได้ด้วยว่าเราอยาก
You know, and, uh,
จะฟังซับไตเติลเป็น
and you're never asked that curiously. That's a <laughs>
ภาษาอะไรนะคะ
that strikes me. Uh, but if you are, and you say to somebody, uh, you know, what do you do?
อย่างตัวอย่างนี้นะ คะก็ เลือกไปที่ภาษาอังกฤษค่ะ
And you say you work in education, you can see the blood run from their face.
แล้วเราเราก็สามารถที่จะ
They think, oh my God, you know, why me?
ฟัง บทความ นะคะ
And it's
แล้วก็เข้าใจโดยการที่อ่านซับไตเติลไปด้วยควบคู่กันไปค่ะและที่น่าสนุกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
<laughs> I warm that out always. Uh,
ทุกครั้งที่นะตัวหนังสือที่มีการขีดเส้นใต้ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะมีวิดีโอคลิปที่จะสามารถอธิบายให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้งตลอดทั้งเล่มก็จะมีกิจกรรมให้เราได้ทำตลอดเวลาเลยค่ะ
Spatula. Spatula.
มีในบทเรียนหนึ่งนะคะ ที่คุณสามารถที่จะพบกับขุมทรัพย์ค่ะในการที่จะไปศึกษาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ และที่พิเศษมาก ๆ เลยก็คือในบทที่เรียกว่าโบนัสเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าจะมีคลิปวิดีโอให้คุณสามารถเข้าไปฝึกหัดภาษาอังกฤษด้วยกันตลอด ยี่สิบเอ็ด วันเลย รับรองได้ว่าถ้าใครได้อ่านอีบุ๊กเล่มนี้นะคะ แล้วก็ได้ฝึก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงแล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีอย่างแน่นอนเลยค่ะ